สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องครับผมมากินนะครับ ปลาเผาเด้อครับพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันครับผมมื้อนี้ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มตำเองครับ ตัวนี้เนาะครับเนาะ น้ำจิ้มตำเอง ตัวนี้ของเพิ่น แถมมานะครับเนาะไปซื้อปลาเผาเพิ่นมาครับผม มาครับพี่น้องครับนะครับ แล้วผมจะทำการ ล้างไม้ล้างมือมาเรียบร้อยนะครับเนาะ มากิน นะครับกินสองคนกับแฟนนะครับผมนะครับเพิ่นก็นั่งอยู่ทางหลังนี่แหละครับ นะครับ
โทรศัพท์ดังอยู่
มาครับพี่น้องครับ กินนำกันครับผม นะครับโอ้เนื้อปลางามๆเลยครับ นี่จานนะครับเนาะเพิ่นบ่เข้ากล้องนำพี่น้อง นี่ครับ มาครับ กินนำกันสองคนนะครับแต่ว่าเข้ากล้องผู้เดียวนะครับเนาะ มาแซ่บๆนำกันครับ
เอา
ขยับมานั่งพี่โหลดนะให้มันแล้วเนาะเอาพี่น้องเนาะที่ได้ไกลกันเนาะ มาครับ กินข้าวนำกันครับมันกินปลาเผา ใส่มือเลยเนาะครับเนาะเพราะว่าเราล้าง ทำความสะอาดมาเรียบร้อย ครับปลาเผานำกันเด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้น้ำจิ้มตำเองครับ นี่ครับตำเองเพราะว่า ผมมักเฮ็ดเองเนาะครับเนาะ กินของเพิ่นเพิ่นก็มันจั่งใดบ่ถูกใจเจ้าของ ครับคำแรกครับพี่น้องครับ มาครับผมแซ่บๆนำกันครับ ผักกับก็มี ผักชีใบเลื่อยนะครับนะ ผักชีใบเลื่อย ผักกาดหอม แล้วก็ผักกาดขาว แล้วก็ผักชี นะครับเนาะ แล้วก็ข้าวปุ้นครับผมนี่ครับข้าวปุ้นขาดบ่ได้ กินเมี่ยงขาดข้าวปุ้นบ่ได้ครับ คำต่อไปครับพี่น้องครับ กินนำกันสองคนนะครับเด้อเพิ่นก็นั่งอยู่บนหลังผู้หนึ่ง บ่เข้ากล้องนำกัน แซ่บๆเลยครับ น้ำจิ้มตำเองเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บเนาะครับเนาะมื้อนี้ ครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ถ่ายทำแบบ ถ่ายแบบบ้านๆเลยครับ
อืม น้ำจิ้มเขาแซ่บ
ตัวนี้เป็นผักชีนะครับ ใส่กับผักกาดหอม เฮ้ยผักกาดขาวแม่นล่ะ เว้าผิดเว้าถูก นี่ครับ เอาซ้ำนี้ก่อนก็ได้นี่ครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อครับมื้อนี้ เต็มปากเต็มคำ สวัสดี ทุกท่านนะครับนะ
อืม เนื้อปลาสดๆ
กินบ่คือหมู่ ตัวเนี้ย บางเทื่อเพิ่นมากินกับข้าวเด้อครับพี่น้อง
อืม
นะ บ่ทันห่อ ลืมข้าว นี่ครับเนื้อปลา สดๆครับมื้อนี้ ใส่ขนมจีนเข้าไป เอาคำใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ใส่เข้าไปเลย จิ้มตำเองเนาะ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อครับมื้อนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม หัวเข้าปากเลยบ่เนาะครับเอาลองเบิ่ง ลุยแล้วนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ นี่ครับ ใส่จั่งซี้เลย โอ้เนื้อปลาเขาเจ้าสด ได้ใจครับพี่น้องครับ แต่สู้น้ำจิ้มเจ้าของบ่ได้ครับเด็ดกว่าเผ็ด นี่ครับเผ็ดขนาด มาเด้อครับพี่น้องครับแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ ลองเบิ่งน้ำจิ้ม แม่ค้าเนาะครับเนาะตัวนี้เพิ่นแถมมา น้ำจิ้มเพิ่นแถมมาก็แซ่บคือกันครับ แต่ว่ารสบ่จัดเนาะคือเราตำเอง ของเราตำเองรสจัดจ้านกว่า นี่ครับ เฮ็ดเป็นคำ ใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆนำกันเด้อครับทุกท่าน ที่เข้ามารับชมครับ นี่ครับเรือออกมาเลย เป็น พุ่งมันเลยผมก็มักเด้อพี่น้องนี่ โอ้ขออนุญาตด้วยครับเด้อลุยเลยมื้อนี้ นี่ครับ พุงปลา นี่ครับตรงนี้เนาะ ใส่เลยครับ คำใหญ่ๆเลยครับมื้อนี้ มาครับพี่น้องครับ แซ่บๆนำกันเด้อครับ คำนี้เนาะครับเนาะ อันนี้ก็ใส่เนื้อปลา กินผักกับ ขนมจีน กินแบบบ้านๆนะครับเนาะมื้อนี้ นี่ครับ โอ้มาแผ่เลยครับ ติดหนัง มันๆนะครับเนาะ เนี่ยไตท้องนะครับไตท้องปลา ที่ราคาทางใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามารับชมครับ มาแซ่บๆนำกันครับผมครับมื้อนี้ นี่ครับเอาแบบนี้ก็ได้ แบบรวมเลยนะครับเนาะ เอาผักใส่ โอ้มื้อนี้อากาศร้อนจักหน่อยครับพี่น้องครับ นี่ครับได้แล้ว กินน้ำนี่ก็แซ่บคือกันครับ ตักเอา เอ้ย เบิดแล้วครับพี่น้องฟังเนี่ย เราก็สิได้ปิ้งปลานะครับเนาะ โอ้ยพี่น้องเลย มาครับผม อีกฝั่งหนึ่งแล้วเด้อครับมื้อนี้ นี่ครับพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งละ เราแล่เนื้อปลา10 นิ้วเลยครับมื้อนี้ ฮะพี่น้องครับนี่เห็นบ่ครับ เนื้อปลาแน่นๆเลยครับ เอากินเลยครับมื้อนี้ กินนำกันสองคนนะครับ พี่น้องครับเพิ่นบ่เข้ากล้องนำเพิ่นอยู่ฝั่งนี้ นะ เดี๋ยวแบ่งไอ้ขนมจีนไปให้เพิ่น ฮะ เอาถ้วยมาใส่ก่อน เสียงอาจจะบ่ค่อยดีปานใดเด้อครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับผม มาแซ่บๆนำกันครับผมมื้อนี้ นี่แบบกินแบบทุลักทุเลแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ ขอโทษหลายๆเด้อครับ เพราะมันเป็นเมนูแบบว่าต้องลุยเนาะครับเนาะ อากาศก็ร้อนครับพี่น้องมื้อนี้ ปลาเผาแบบนี้ต้องไปนั่งกินกลางทุ่งไร่นาเนาะครับเนาะ เอ้ยพี่น้องครับนี่ คำใหญ่ๆเลยครับ นะครับคำใหญ่ๆเลย มาแซ่บๆนำกันครับผม เข้าปากได้บ่ล่ะวันนี้ นี่คำหนึ่งครับพี่น้องครับ ตบท้าย ให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวชมนำกันนะครับเนาะวันนี้เนาะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝาก กดติดตามในเด้อครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะครับเนาะ สำหรับท่านใดบ่เห็นผมไปหาก็ ท่าแหน่จักหน่อยครับผม ท่าแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันก็หลายเนาะครับเนาะหมู่ก็หลายขึ้น จะไปช้าจักหน่อยครับก็อย่าเพิ่งลืมกันครับผม มาครับพี่น้องครับนี่ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ มาแซ่บๆนำกันครับจังได๋ก็ฝากกดติดตามครับผมคือเก่าครับผม เดี๋ยวสิตามไปหาครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ปลาเผาแซ่บๆครับผมจะไปจัดการต่อนอกจากนี้เนาะครับเนาะ มาชวนพี่ชวนน้องกินส่ำนี้ก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ